อ้าวทุกคนสวัสดีกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เจอไอติมจากไอติมซ่าไม่รู้พี่ติมไปทำอะไรมาพี่ติมวันนี้พี่ติมแต่งตัวน่ารักสมุตตามิเซีย คือน้อยให้พี่ติมแต่งตัวด้วยตัวเองแล้วนะแต่ว่า พี่ติมน่าจะแต่งไม่เป็นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปเข้า แบบนี้กันเลย เย้ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมนี้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็กันเลยยู ปิ้วไปเข้าไปนะคะทุกคนด่านไดโนเสาร์หูด่านนี้หน่อยเคยเล่นหรือมันยากมากเลยเออ เราต้องมาเล่นยัง ยังไงเฮ้ยบ้านวะ โอ้ก็ไม่ปกติดีนะ เฮ้ยไม่ทันว่ะทุกคนโอ้ เหมือนว่าด่านวันนั้นที่เราเมื่อกี้ที่เราไปเล่นนะมันจะยากนะเราก็เลยมาเปลี่ยนการเล่นเนาะ ว่าเราด่านนี้เราพวกเรายังไม่เคยเล่นไง กระโดดกระโดด ทุกคนตอนนี้ทุกคนไม่รู้อ่ะ ตอนนี้น้องไอยังไม่รู้ทำไมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาแกล้งน้องไอ <laughs> เราสามารถใช้ชีวิตได้นะ ไปเลย ไม่เยี่ยม ไม่ ไปเลยไปก่อนเลยไอ้บัก ไม่ ไม่ตั้งใจมากเลยนะแบบนั้นแบบนั้น ต้องตั้งใจมากอ่ะเฮ้ย ตั้งใจหน่อยตั้งใจเอ้ยอย่างนั้น ตั้งใจให้มากนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็วิ่งไปนะ ไอ้เพื่อน อุ้ย ยากมากเลยทุกคนตอนนี้ยากมาก มันจะยากเพราะตรงนี้เลยล่ะฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบหนูคิดว่าเราจะต้องเดี๋ยวเราไปทำ อี พี สองด้วยนะ โอเค ตอนนี้ทุกคนเห็น โอเคเราไอรู้แล้วมัน มันมันต้องแบบ <coughs> วิ่งวิ่งวิ่งทุกคนวิ่งวิ่งวิ่ง ฮึบ วิ่งวิ่งวิ่งนะฮะอุ้ย อุ้ยแซบอีหลีเดอร์ ตุ๊ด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 โอเคไปเลย หรือว่าเลือดเราจะลดแล้วนะคะทุกคน อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ เมื่อน ไม่ค่อยตั้งใจมาก เพื่อนคนนี้เขาไม่ตั้งใจนะคะเพื่อนคนนี้เขาโง่นะคะ อย่าไปยุ่งกับเพื่อนเรานะเมื่อกี้มันซ้ายใช่ไหมโอเคแล้วรอบนี้เอาซ้ายบ้าง <laughs> โอ้ทนดูดิมันยากมากเลยอะตรงนี้โอ้โห มาเลย ฮึบไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ โอ้ ใครใครเล่นเกมนี้ระวังตรงนี้ด้วยนะ โอ้ถึงว่า มันเริ่มยากขึ้น เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอล อุ้ยมันยากมันตรงนี้โหตัวโคตรงนี้มันยากมาก มันยากอ่ะ เอ้ยเอออย่างนั้นแหละ อุ้ยอ๋อดูแหละ น่าจะชี้ถ้ามัน โอ้ ทางที่ถูกโอ้ รู้แล้วทางที่ถูกต้องคือตรงไหน โอ้ <laughs> ทุกคน เนี่ย โอ้ โอ้แบบนี้นี่เอง อะไรวะเนี่ยมันยากมากไม่เห็นยากเลยทุกคน มันโดนได้หรอ กระโดดทุกคนไม่กระโดดแล้วไอ้เบิกไม่น้อยไม่ไอ้กระเบิดนะคะ อุ๊บ อุ๊บไป ไอ้จะเติมช่องไว้ละ เราเล่นเกม Roblox มาตั้งน้องไอไม่ได้เคยแบบมาเปิดแบบจริงๆแบบนี้เลยนะน้องไอกะว่าจะเอามาลงใน คลิปแรกที่น้องไอถ่ายมันก็จะยากหน่อยนะ แต่ที่ทุกคนรู้ทุกคนน่าจะชอบคลิปน้องไอนะคะ ที่เราดูเดี๋ยววันหลังน้องไอไม่เปิดหน้าให้ทุกคนเห็นดีกว่านะทุกคนต้องเดาหน้าน้องไอเองนะ ว่าหน้าน้องไอจะเป็นหน้าแบบไหน นี่ก็คืออันนี้นี่แหละ อะไรวะ แล้วมันก็จะผ่านด่านเอ๊ะ ไม่ผ่านด่านได้ไงอ่ะ ฮุบ ฮุบ โอ้ยตรงนี้ไม่ใช่ โอ้ขวาซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้าย ต้องอันรอบนั้นอ่ะ อ่าขวาซ้ายซ้ายดีเออ ตัว อันแรกมันต้องหลอกเราก่อนแล้วอันสุดท้ายมันต้องไม่หลอกเราแน่ อึ๊บ กระตกใจหมด กระตกใจหมดเฮ้ย มันไม่ได้ให้เรานะ กระโดด ถึง อืม โกงเกมนะทุกคน เราจะโกงเกม โกงเกมไม่ได้ อันที่สูงที่สุดนะคะไม่ได้อะไร อ่า ฮึบชุบกระโดดทุกคนกระโดดเลย ฮึบอืมอย่างนั้นแหละ ฮึบ อุ้ย โอ้โห ชึบ อึบบ้า อืออืออือ ไม่เล่นแล้ว